คนดูครับสืบเนื่องจากเราได้ทำการรีวิวอะไหล่รถใช่ไหมวันนี้พี่ทำสภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วสภาพเสร็จแล้วเหลือแค่เอาเบรกเอาอะไรมาใส่แต่ว่าวันนี้เราจะเอาเครื่องขึ้นเครื่องตัวนี้นะครับคร่าวๆน่าจะประมาณ สองแสน กว่าน้องๆก็จะบอกว่าพี่ทำแต่หัว exciter แรงอ่ะเออพี่ไม่ทำหัวเวฟตรงรุ่นอืมมีก็คือง่ายๆพี่ทำไปทั้งหมดหกตัว
มันบางบางคนติดตาเลย เขาปัดปัดเยอะด้วย
ไม่จ้องหน้ากูเลยเหรอ เฮ้ย เกิดไปแล้ว โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยเชื้อสายดาวยุโรปทุกท่านเลยวันนี้พบผมแล้วสจนัมเบอร์วันอินฟินิตี้แบงค์ครับผมวันนี้พี่คิดอะไรเพลินๆไปหน่อยครับ
จะไปตกปลาเหรอ
ใช่ครับวันนี้พี่ได้ปลามาหลายตัวทุย
จะบ้าหรือไง
คนดูครับก็เนื่องสืบเนื่องจากที่เราได้ทำการรีวิวอะไหล่รถใช่ไหมวันนี้พี่พามาดูครับพี่ทำสภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วทัดทะ
ไม่ได้แอคนะ
ทัดทะ ทัดทะเยสนี่ครับพอประกอบขึ้นรถเป็นคันแล้วมันจะเป็นประมาณนี้ครับคนดูเรียกว่าแอคไหมคือวันนี้ครับคนดูไม่ได้มีอะไรสภาพรถตอนนี้คือเสร็จแล้วเห็นไหมสภาพเสร็จแล้วเหลือแค่เอาเบรกเอาอะไรมาใส่ก็ไม่ได้เป็นไรแต่ว่าวันนี้เรามีเซอร์ไพรส์เราจะเอาเครื่องขึ้นเครื่องเราอยู่นี่ครับคนดูมาดูฝั่งนี้ครับนี่คือเครื่องรถแข่งจากทางการเองว่าแอคอาร์ตสมาร์ทด็อกแดกมะพร้าวแก้วไหม
อันนี้เขาเขาอันนี้เขาเรียกว่าอะไรวะเนี่ยพี่
อันนี้เขาเรียกว่าปักแตส
ไม่ใช่พี่พี่เรียกไม่ถูกเรียกปากตา
อะไรเรียกอะไร บางคนถามว่าใส่ทำไมนะครับใส่ไว้กันหิน กลัวหินเข้าเคยหินเข้าแล้วใบวาล์วแม่งบินมีแต่หินเต็มไปหมดเลยก็เลยเอาไว้สูงหน่อยนะครับจริงๆพี่อยากต่อขึ้นมาอย่างนี้เลย
โคตรใหญ่อะ โอ้ยพี่
แต่ว่ามันจะเกินไปคนดูครับเครื่องตัวนี้บางคนบอกเครื่องตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องทำตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับเป็นเครื่องที่เราไปให้ช่างวิทย์แข่งตอนนั้นก็คือเป็นเครื่องตัวนี้แล้วเดี๋ยววันนี้เราก็เลยจะมายกใส่คันนี้ก่อนก็คือมันไม่ได้เป็นอะไรนะครับก็หลังจากแข่งเสร็จสนามนั้นนะครับเกียร์แตกเกียร์สามใช่ไหม
ไม่ใช่ห้าสาม ใช่
เราก็มารื้อเปลี่ยนเกียร์ครับแล้วเราก็ใส่กลับเข้าไปแล้วเดี๋ยวทีนี้เราจะยกใส่คันนี้น้องๆถามว่าพี่แบงค์ทำรถกี่คันพี่บอกเลยว่าทำทั้งหมดสามคันเครื่องหกตัว
มันดูอะไร
สอง สองคันมันดูรวย
อ้าว
สองคันเนี่ยจะน่าจะเป็นอัดขี่อีกคันหนึ่งน่าจะให้โอ๊ตขี่นะครับเพราะโอ๊ตอยากลองขี่ใช่ไหมก็เดี๋ยวจะให้โอ๊ตขี่เพราะว่าจะปั้นมันเป็นตัวขับประจำบ้านนะครับเวลาสมมติว่าถ้าอัดไม่ว่างไปขี่รถให้บังเงี้ยเรายังเหลือโอ๊ตไงแต่ถ้าโอ๊ตไม่ว่างเรายังเหลืออัดอะไรประมาณนี้โอ๊ตอัดอะไรประมาณนี้แหละไปเดี๋ยวขึ้นไปเลยเครื่องตัวนี้นะครับ
โอ้โห
งบประมาณเท่าไหร่ไว้โอ๊ตมึงตีละมูลค่าดิ ฮะ
มันหลายตัวจะตียังไงพี่พี่ว่าคร่าวๆดิคร่าวๆดิ
คร่าวๆน่าจะประมาณสองแสนกว่า
อยู่เปล่า
ไม่รู้ผมบอกเลยว่าเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องบล็อกที่ผมให้ความสำคัญกับมันประมาณระดับหนึ่งนะแต่เครื่องตัวอีกสองตัวที่อยู่รถอัดเนี่ยผมให้ความสำคัญกับมันอ่ะก็คือเต็มแม็กเลยเพราะว่าสองตัวนั้นผมได้ทำการ ค่อนข้างที่จะทำเยอะนะครับผมเพราะว่ามันเน้นอ่ะเนาะเราก็เลยแบบเปิดเผยไม่ได้ไงนั่นแหละว่าผมทำอะไรไปบ้างเอาไว้ถ้าผมวิ่งแล้วมีเวลาสวยๆมีเวลาดีๆแล้วเดี๋ยวผมจะรื้อบอกข้อมูลทุกคนแล้วกันว่าผมทำอะไรไปบ้างนะครับประมาณนี้
โอ้โห มันจะอยู่ยังไงเนี่ยพี่ทำไมมันใหญ่ยาวขนาดนี้
ไหนดูดิ
มันเลี้ยวไม่ได้พี่
ใช่เหรอใส่ไม่ได้เลยเหรอ
ต้องตัดอ่ะมันใหญ่ยาวจัด
ต้องตัดบางคน
มันคุ้นๆเลยใหญ่ยาว
เหมือนหำกูเลย
เอ้ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยคนดูว่าทรงรถมันเป็นยังไงวะอ่ะมึงลองใส่ให้ครบก่อนโอ๊ต
อ่ะ
เพราะเดี๋ยวจะได้จูนรถอ่ะเอารถลงด้วยนั่งเอารถลง
อุ้ย
มันหมุนไม่ได้เลยเหรอ
มันเลี้ยวไม่ได้ มันติดหมดเลย
อ้าวไอ้เหี้ยแบบนี้ไอ้นี่หักนะ ไอ้นี่หักนะ หักแน่นอน
หักแน่นอน
เอาลองรถลงดิดูทรงรถดิ ปั๊บ ลงเลยอ่ะแล้วมึงลองนั่งดิ ถ้าแบบนี้ท่อติดพื้นแน่นอนคนดูผมการันตีว่าท่อติดพื้นเนี่ยเอางี้เอาขึ้นเอาท่อมาลองใส่ดูดิ
ได้พี่
ตอนนี้นะครับก็คือถ้าเป็น exciter นะครับท่อเรายังไม่มีสำเร็จนะเพราะว่าพี่แดงสายสี่เขายังไม่ได้เขาพร้อมแต่เรายังไม่ได้เอารถไปขึ้นท่อที่เขาเราก็เลยต้องใช้ท่อ เอส เอ็น เค เทเมืองเทพก่อนนะครับผมก็คือเป็นท่อของตั้งเตะเมืองเทพนะครับผม ลิ้นพันกันนะป่ะเดี๋ยวใส่ท่อเลยนี่พี่จะพามาดูท่อ
ท่อก็จะเท่าแขนผมอยู่แล้วอ่ะ
ใช่ท่อโคตรใหญ่นี่พี่บอกเลยครับก็คือเป็นสเปคที่พี่ต้องการนะครับพี่ก็จะบอกว่าช่างเซครับผมต้องการท่อแบบบั้งลำควายนะครับหลายๆคนก็จะรู้จักหลุมโบกควายอยู่แล้วนะครับผม ก็แบบว่าเกือบเท่าแขนนะครับเห็นไหมเออเดี๋ยวให้โอ๊ตร้อยท่อดูนะครับผมแล้วเอารถลงดูว่ามันจะชนพื้นหรือเปล่านะครับแต่พี่คิดว่าไม่ชนหรอกเพราะว่า pod exciter มันออกข้างเนาะนั่นแหละประมาณนั้นพี่ต้องการทำรถให้แบบเตี้ยที่สุดนะครับผมทำไมถึงต้องเตี้ยที่สุดมันเท่ดีครับ เออมันดูแบบ drag ดีนะเออบางคนบอกเอ้ยทำไมพี่ ratio รถคนอื่นมั่งไม่เห็นเตี้ยเลยแต่ทำไมพี่ต้องทำรถเตี้ยมากจังเลยอ๋อคือแบบมันเท่ครับน้องๆเออแต่อีกคันนึงมีคันนี้ปั๊บแล้วก็มีหัวเถิกอีกคันนึงตอนนี้ body อยู่กับลุงเอ็กลุงเอ็กเขาเอาไปจัดสภาพเพราะว่าคันนั้นเขาขอทำ body เองเขาอยากได้ ratio รถเป็นแบบของเขาก็จะไม่เตี้ยแบบของเรานะของเราจะเตี้ยจริงๆแล้วรถมันไม่ได้เตี้ยนะโอ๊ตเนาะ
ใช่ครับ
ต้องบอกว่ามันเป็นเวฟเอ็กไงมันมันคันเล็กมันเลยดูเตี้ยนะเดี๋ยวใส่ท่อดูก่อนอ่ะ
ประมาณนี้เอาลงไหม
ไปเอียงรถไปฝั่งนู้นก่อนให้เห็นดิ แล้วก็เอาลงดูดิมันเป็นไงว่าสภาพมันทรงสวยไหม
ผมบอกเลยนะว่าเตี้ยมาก
อ่ะดูดิเป็นไงอ่ะเอาลงเอาลงนั่งลงแล้วนั่งเลยมึงอ่ะ
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
โชะ
ต้องตัดได้
เชะต้องตัดต้องตัด นี่จะอยู่ประมาณนี้ก็ท่อไม่ขูดพื้นนะเห็นไหม แต่พี่คิดว่าถ้าเป็นเวฟเนี่ยไม่ต้องสืบถ้าเป็นหัวเวฟไม่ต้องสืบแต่ทีเนี้ยน้องๆก็จะบอกว่าพี่ทำแต่หัว exciter แรงอ่ะเออพี่ไม่ทำหัวเวฟตรงรุ่นอืมมี
อืม
มี
ใช่
มี ก็คือง่ายๆพี่ทำไปทั้งหมดหกตัว
เบิกใหม่ยันเดือนใหม่อ่ะ
เบิกหมดเอาง่ายๆนะไอโอ๊ตไหนมึงลองทรงทำท่าออกตัว drag ดิ ทำไมต้องใส่หัวเป็นที่อะไรมึงดีดอ่ะ
ยังยังไม่พร้อมยังไม่พร้อม
อ๋อลองลองลอง อืม นานโพด
เมื่อไหร่มึงจะพร้อม
ไอ้เหี้ย
เอาไปเอาไปเอาไป
อ่ะอ่ะอ่ะ โอ้โห
เอาไปยากันไปยากัน
ไปไปไหนก็ไปไปเหี้ย
มึงลำโทษ
ไอสัตว์เขาคงด่าให้ควยแล้วคนดูครับก็ประมาณนี้ดูเบื้องต้นครับ คือน้องๆหลายๆคนบอกว่าอยากเห็นรถหลักเดิมเนาะที่เราทำเราก็เลยตั้งใจนะครับผมพูดหลายรอบแล้วเดี๋ยววันนี้จะชี้แจงเลยก็คือเราทำเป็นสามคันเวฟ
ใช่
เอ็กซ์ หนึ่ง หัวเถิกสองนะครับก็เครื่องทั้งหมดหกตัวเป็นเครื่องหัว exciter ตัวเดียวอีกห้าตัวเป็นหัวเวฟตรงรุ่นเลย
อีกห้าตัว
ใช่แล้วถามว่าเอ้ยรถตั้ง รถแค่สามคันทำไมทำเครื่องต้องหกตัวคือถ้าสมมติว่าคันนี้เครื่องแตกหรืออะไรพังอยู่หน้า parc fermé ผมจะไม่ service อะไรทั้งนั้นผมจะเปลี่ยนเครื่องเลยแล้ววิ่งเลย
ยก ยกเสียบยกเสียบอย่างเดียวเลย
ใช่กล่องผมก็จะเซตไปกล่องนี้ของเครื่องนี้กล่องนี้ของเครื่องนี้ชุดไฟเดียวกันหัวฉีดชุดเดียวกันอะไรประมาณนี้นะครับเราก็จะต้องไล่เก็บเลยคันนี้คันนี้เครื่องคู่นี้อ่ะขึ้นจูนให้เสร็จเก็บคันนี้เครื่องคู่นี้ขึ้นจูนให้เสร็จเก็บคันนี้เครื่องคู่นี้ขึ้นจูนให้เสร็จเก็บสุดท้ายเราก็ต้องขนไป test ที่อาจจะเป็นรัศมีหรือว่าเป็นวังน้อยที่มีสนามให้ test นะครับระยะทางน่าจะสี่ร้อยสองเมตรอ่าแล้วเราก็ไป test แต่ถ้าบริเวณภาคอีสานมีให้ test ผมก็อยากไป test นะถ้ามีนะครับก็ประมาณนั้นถ้าใครเป็นเจ้าของสนามหรือว่ารู้จักก็บอกได้นะผมผมอยากค่อนข้างอยาก test รถนะครับเพราะว่าก่อนที่จะเป็นสนามบุรีรัมย์พันเมตรผมค่อนข้างอยาก test นะครับผมก็ในส่วนวันนี้เราได้ยกเครื่องขึ้นเรียบร้อยแล้วเหลือเซตบางโคลนถามว่าทำไมมันถึงมาชนเพราะมันเตี้ยโพดครับมันเตี้ยโพด
ใช่
โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับเบื้องต้นไม่ได้มีอะไรมากยกเครื่องขึ้นแล้วเหลือแต่งบางคนแต่งอะไรผมก็งงทำไมมันถึงชนวะทั้งทางที่ก้านก็ไม่ได้ยาวนะชักก็ไม่ได้ยาว นะครับผมก็ประมาณนี้นี่ ส่วนฝั่งนี้เหลือเบาะเอาไปปาดอยู่แล้วก็ชุดสีชุดสีเนี่ยยังไม่เสร็จแล้วเดี๋ยวคันนี้พอเสร็จแล้วนะครับผมพอเราจัดสภาพใส่อะไรทุกอย่างเสร็จแล้วก่อนที่จะจูนเราจะไปหาร้านฮักสติกเกอร์
ใช่ครับ อ๋อผมว่าแล้วทำไมพี่เอาสีดำมา
ไม่ติดติ๊กเกอร์เลยเพราะต้องการให้เขา wrap สติกเกอร์เป็นแบบของเราในรูปแบบของเราคนเห็นจะได้เหี้ยรถสจนี่ว่าไม่แรงเลยอะไรเงี้ย
เอา
เออไอคันนี้แหละที่มันไม่แรงอะไรเงี้ยครับก็ไม่อยากให้เอาไปดราม่ากันนะเพราะว่าผมตั้งใจทำมาเล่นสนุกนะครับไม่ได้ตั้งใจที่จะไปแข่งกับใครหรือไปทะเลาะกับช่างผมตั้งใจทำมาดูเวลาอะไรประมาณนี้นะ
สนองนี้ตัวเองสนองนี้ตัวเอง
ไม่ได้สนอง need ตัวเองสนอง need คนดูเลย
อ๋อ
คนดูบอกเห็นพี่แบงค์ทำฟินไปแล้วใช่ป่ะแล้วก็ของพี่รอบนึงที่วิ่งกับพี่โอมแล้วก็ของพี่บี้ใช่ป่ะแต่ว่าอันนั้นมันก็คือมันแบบมันไม่ได้อยู่ในกติกาไงคือกติกามันแบบมันไม่มีกติกาอันนี้เราก็เลยอยากลองทำรถในกติกาดูซึ่งสนามเนี้ยเขาบอกว่าลูกไม่เกินเจ็ดสี่นอกนั้น
ใช่
open หมดเลยแต่ว่า
อยากลองทำดู
ใช่ย้ายหลักได้ด้วยนะแต่ผมไม่ย้ายเพราะว่าเผื่อในอนาคตถ้าเผื่อผมได้ไปวิ่งงานพี่จ้ำงาน เอ็น จี โอ นะเพราะว่าเสี่ยยูชอบชวนไปแบบว่าไปเปิดบูธอะไรเงี้ยก็เผื่อเอาไปวิ่งเล่นนะครับก็เลยตั้งใจว่านั่นแหละถามว่าจริงจังไหมก็ไม่รู้ว่าสามคัน
อืม
ก็ลองลองทำดูครับคือแต่ละเครื่องอ่ะผมจะ ทำคนละแบบเลยนะ ผมจะ set rod ratio set ทุกอย่างคนละแบบหมดเลยนะครับ แล้วก็ loop cam อะไรพวกนี้จะคนละแบบหมดเลยผมผมอยากรู้ว่าเอ้ยแบบไหนมันจะโอเคที่สุดในระยะทาง สี่ร้อยสอง เมตร ถ้าผมทำนะ เพราะปกติแล้วเราไม่ถนัดรถสั้นเนาะ
ใช่ครับ
เราถนัดรถยาวนะครับ ล่าสุดเนี่ยเครื่องตัวนี้ที่เอาไปวิ่งนู่นอ่ะ เป็นสเปครถทิปอ่ะ พูดกันตรงๆอ่ะ เป็นสเปครถทิปนะที่เอาไปวิ่ง แต่ก็เกียร์สามแตกก่อนนะครับ แล้วก็เจ้าคนขับรถนะเจ้าเจ้าน้องแคมป์พัทยายังไม่เคยขับรถเลย
ใช่
หลักเดิมวันนั้นขับครั้งแรกก็เลยบอกว่าออกไม่ได้พี่ล้อมันฟรี ออก soft ไปออก soft กว่านี้รถมันยกล้อ
ใช่ครับ
ออกแรงไปก็ฟรีไม่รู้จะทำยังไงนะครับผมตอนนั้นรถ ratio คันนั้นเราไม่ได้เซ็ตด้วยเนาะ
ใช่ครับ
ที่ช่างวิทย์เอามานะครับก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดใหม่นะครับคันนี้ก็เหมือนเดิมขอบคุณสปอนเซอร์หลักอีกหนึ่งครั้งนะครับผม
จากโรงงาน
สำหรับร้านฮักดีไซน์หรือฮักสติกเกอร์นะครับผมแล้วก็บริษัท เอ พี Honda นะครับบริษัท ดี ไอ ดี นะครับผมแล้วก็บริษัท S ตองนะครับผมที่นี่ครับจัดล้อเทพๆมาให้เรานะครับผม
นี่เลยครับ
แล้วก็ขอบคุณนี่ด้วยครับท่อ เอส เอ็ม เค เซมอกรุงเทพที่คิดตังค์เหมือนเดิมนะครับผมก็ไม่เป็นไรช่างเซบอกว่ากูไม่สปอนเซอร์เพราะว่าช่วงนี้กูกรอบนะครับไล่รถหมดเยอะถ้าเมื่อกี้ไล่ไล่ในโตไอ้ซูเปอร์เพนหมดเท่าไหร่เป็นแสนไอ้เหี้ย
ไม่ได้ใส่
นะครับแกก็เลยว่าเออสจกูสปอนเซอร์ไม่ได้นะต้องคิดตังค์ก่อนนะครับเพราะช่วงนี้กรอบนะครับฝากไว้คนดูมาแล้วสำหรับเจ้าคันนี้โอ๊ตมึงลองนั่งทำท่าออกตัวดักเลย
ดีได้
เออ
เอารถลงไหม
เอาดิ เอาลงออกตัวแดกออกตัวแดก โอเคครับดูไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ว้าว